ลาที่ไปทำงานกับลูกน้องบอสไม่เคยเอาเปรียบลูกน้องนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าแฟนคลับชาว YouTube สปูสุกคนสบายดีกันคือเก่าเนาะพี่น้องก็มาพบกับเกดอีกนะคะ ในช่อง KET USA Channel คนศรีสะเกษกันเองคือเก่าค่ะ ในคลิปนี้ก็เป็นวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันยี่สิบ นะคะณตอนนี้ก็เกือบจะสามทุ่มแล้วล่ะค่ะ เกดก็ยังไม่ได้นอนอีกเช่นเคยนะคะ ก็วันนี้เกดก็จะมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องการทำงานอีกเช่นเคยนะคะ ก็คนทำงานเนาะก็มีแต่เรื่องงานนี่แหละค่ะมาแชร์ให้ฟังนะคะ ในคลิปนี้เกดก็จะมาแชร์การทำงานของบอสให้ฟังก็แล้วกันนะคะ แล้วก็หลังจากเลิกงานเกดก็แวะส่งเงินไปเมืองไทยให้แม่นะคะ ซึ่งเป็นหน้าที่หลักเป็นหน้าที่ประจำของเกดเลยนะคะ ทุกเดือนเกดจะต้องส่งไป เพราะว่าพ่อแม่ก็แก่เฒ่าแล้วเนาะก็ไม่รู้ว่าเอ่อเราจะไปก่อนหรือพ่อแม่จะไปก่อนอะไรยังไงนะคะ อะไรที่ทำได้ก็ ทำนะคะ แล้วเกดก็จะพาเดินชมภายในห้างนิดหน่อยนะคะ ว่าเดินห้างวันนี้เป็นยังไง แล้วก็เกดก็จะคุยเกี่ยวกับเรื่อง การทำงานของบอสนะคะ เผื่อว่าจะเป็นข้อคิดให้กับใครหลายๆคนที่ย่อท้อเกี่ยวกับเรื่องการทำงานนะคะ อะไรประมาณนั้น บอสของเกดนี่เป็นคนเกาหลีนะคะบอสผู้หญิงเป็นคนเกาหลีส่วนบอสผู้ชายนี่เป็นคนอเมริกัน ซึ่งเขาเป็นสามีภรรยากันนะคะบอสเป็นคนขยันมากๆค่ะ ทั้งสามีภรรยาเลยนะคะ เป็นคนที่ขยัน แล้วก็มีความรับผิดชอบสูงมากค่ะบอสเป็นคนที่มีกิจการไม่ใช่เฉพาะบริษัทนี้นะคะบอสมีที่อีกหลายที่เลยนะคะ ที่มีแต่ละ แต่ละพื้นที่นี่มีหลายสิบเอเคอร์นะคะ แล้วก็มี ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ก็คือซื้อบ้านนะคะแล้วมาปรับปรุงแล้วก็ปล่อยขาย แล้วก็ซื้อบ้านไว้ให้คนเช่านะคะ แล้วก็มีพื้นที่ให้คนเช่าอีกต่างหากนะคะ ซึ่งก็มีหลายกิจการนะคะ แต่บอสก็ยังคงทำงานหนักนะคะ ไม่เคยเกี่ยงงาน เวลาที่ไปทำงานกับลูกน้องบอสไม่เคยเอาเปรียบลูกน้องนะคะ ก็คือจะทำงานหนักกว่าลูกน้องซะด้วยซ้ำนะคะ เกดว่าเกดก็ขยันทำงานสุดๆแล้วนะคะ แต่บอสนี่คือหนักกว่าอีกนะคะ คืออะไรที่แกทำได้นะคะ แกจะแบบว่า คือทำเองหมดเลยนะคะ แล้วก็ เวลาที่บอกลูกน้องนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกน้องไม่ทำทันทีทันใดนี่เออแกก็จะรีบจับรีบทำให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ แกจะเป็นคนลักษณะนั้น ขนาดเวลาที่แกเจ็บนะคะ ทุกวันนี้แกก็ร่างกายไม่ค่อยที่จะดีสักเท่าไหร่แล้วนะคะ คือเจ็บทั้งเนื้อทั้งตัวหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแขนไม่ว่าจะเป็นขาไม่ว่าจะเป็นหลังอะไรของแกนะคะ แกก็เจ็บปวดไปหมด บางคืนแกบอกว่านอนไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันปวดหนักแกก็แบบลุกขึ้นมานั่งนะคะ นั่งหลับเอา คือนอนไม่ได้แกบอกอย่างนี้นะคะ แล้วก็มันเป็นอะไรที่ทรมานนะคะ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่เคยที่จะหยุดงานเชื่อไหมคะ คือถึงไม่ได้นอนแกก็มาทำงาน ถ้าเกิดว่าไม่สาหัสจริงๆนี่แกจะไม่เคยหยุดงานเลยนะคะบอสผู้หญิงนี่แกจะเป็นคนที่แบบมีความรับผิดชอบสูงมากแล้วก็ขยันมากๆจริงๆค่ะเอ่อมีหลายๆครั้งนะคะที่ทำงานด้วยกันแล้วแกแบบว่าคือเจ็บมากปวดมากแล้วแบบคือเวลาได้นั่งลงกับพื้นแล้วคือลุกยากมากค่ะแกก็จะต้องพยุงแกลุกขึ้นนะคะแล้วก็คือบางครั้งนะคะแก นั่งนอนนั่งกับพื้นนะคะแล้วลุกไม่ขึ้นใช่ไหมแกก็แบบนอน นอนยาวกับพื้นไม่ว่าพื้นจะสกปรกขนาดไหนนะคะแกก็นอนแล้วก็คือจะแบบเอ่อทำยังไงก็ได้ให้อาการปวดให้อาการเจ็บของแกนี่คือแบบดีขึ้นมานะคะเป็นถึงขนาดนั้นนะคะแต่ว่าแกก็ไม่เคยที่จะหยุดจากการทำงานนะคะนี่คือคนขนาดคนที่เขามีเงินแล้วนะคะไม่ใช่ว่ามีมีเงินนะคะแต่ก็คือยังคงรับผิดชอบในหน้าที่ที่เขารับผิดชอบนะคะวันนี้ก็คุยกันนะคะวันนี้เกดก็คุยกับบอสนะคะเกดบอกว่าฉันคงไม่ทำงานลักษณะนี้จนถึงฉันหกสิบหรอกเกดก็บอกอย่างนี้นะคะแกก็บอกว่าเออมันก็ดีนะถ้าเกิดและทีนี้แกก็บอกอีกว่าแต่งานนี้ก็ต้องมีคนทำเหมือนกันก็ว่าอย่างนี้นะคะอย่างนี้เกดก็เลยว่ามันก็ใช่นะแต่ว่าสำหรับฉันร่างกายของฉันมันคงจะไม่เอื้ออำนวยฉันจนถึงอายุหกสิบเกดก็เลยบอกแกอย่างนี้นะคะ แล้วแกก็บอกอีกว่าจริงๆแล้วงานนี้มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะก็ดีกว่าอีกหลายๆงานมีงานอีกเยอะแยะเลยที่หนักกว่านี้แกก็ว่าอย่างนี้นะคะแกก็เลยบอกว่ามันก็ใช่นะคะ สำหรับเรานะคะถ้าเกิดว่าเรามีทางเลือกที่ดีกว่านะคะถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะคะที่ดีกว่าที่สามารถไปทำอะไรอย่างอื่นได้แล้วมันจะทำให้เรารู้สึกว่า ลำบากน้อยลงนะคะเกดก็เลือกที่จะไปทำนะคะแต่ตอนนี้คือร่างกายก็ยังไหวอยู่นะคะยังสู้ได้อยู่ก็คือทำไปก่อนนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่มีโอกาสที่ดีกว่านะคะถ้าเราสามารถเลือกทำในสิ่งที่มันดีกว่าแล้วก็แม้ว่าเงินจะ ได้น้อยกว่าหรืออะไรยังไงนะคะเพื่อสุขภาพของเราเองนะคะเราก็ต้องเลือกในสิ่งที่มันดีกว่าใช่ไหมคะคงก็คงจะไม่ลำบากไปจนตลอดชีวิตเนาะถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสเลือกนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกไม่ได้ไม่มีโอกาสเลือกเราก็ทำสู้ทำต่อไปนะคะก็เป็นลักษณะนั้นยอมรับว่าบอสเนี่ยเป็นคนที่สู้งานอย่างที่เกดไม่เคยเห็นใครสู้อย่างนี้มาก่อนเลยนะคะ ก็ ฝากเอาไว้ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนนะคะที่ย่อท้อเกี่ยวกับ เกี่ยวกับเรื่องการทำงานนะคะนี่คือเป็นตัวอย่างนะคะแล้วก็ตัวเกดเองก็ไม่ใช่ว่าอยู่อย่างสบายนะคะตัวเกดเองก็ทำงานอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะอย่างที่เกดโพสต์ให้ชมไปในหลายๆคลิปเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องการทำงานของเกดนะคะก็คือเราทำงานด้วยใจนะคะคือถึงแม้ว่าเป็นงานที่เราไม่ชอบก็ตามนะคะแต่ว่าเราเลือกที่จะทำเราก็ต้องทำให้มันดีที่สุดนะคะนี่แหละค่ะคือการทำงานของคนที่นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเกดจะให้ชมบรรยากาศวันนี้นะคะ ที่ห้างที่เกดไปเดินวันนี้นะคะ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างก็ไปชมกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าห้างนะคะ ก็เป็นลานจอดรถ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีรถจอดกันเพียบเลยนะคะ ผู้คนเขาก็มาช้อปปิ้งกันตามปกตินะคะ มีแต่ผู้สูงอายุทั้งนั้นเลยที่เดินนำหน้าเกดนี่นะคะ <laughs> เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเขาก็ยังคงมี mark สีน้ำเงินอยู่บนพื้นอยู่นะคะ เพื่อให้คนเว้นระยะห่างทางสังคมนะคะ หก ฟุตค่ะ แล้วก็ทางเข้าออกเขาก็ยังคงแยกอยู่นะคะ ปิดกั้นอยู่เข้าทางหนึ่งแล้วก็ออกทางหนึ่ง อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ที่เขาเอากรวยสีส้มๆมาตั้งไว้นะคะ แบ่งทางเข้าทางออกนะคะ ตอนนี้เกดก็เดินเข้ามาภายในบริเวณห้างแล้วนะคะ ภาพก็อาจจะสั่นๆหน่อยนะคะ ก็เห็นได้ว่ามีคนมาช้อปปิ้งกันเยอะอยู่นะคะ วันนี้เท่าที่เกดเห็นที่ลานจอดรถแล้วก็เดินเข้ามานี่ก็มีผู้คนเข้ามาช้อปปิ้งกันตามปกตินะคะ ผู้คนส่วนใหญ่ที่เกดเห็นนะคะ เขาก็ยังคงใส่หน้ากากกันแทบทุกคนนะคะ ที่เข้ามาก็มีบ้างนะคะ คนที่ไม่ใส่แต่ก็น้อยมากค่ะ เกดก็มาหาซื้อของใช้นะคะ ตอนนี้ก็มาหาซื้อครีมทาหน้าค่ะ เกดจะใช้ยี่ห้อโอเลเป็นประจำเลยนะคะ ตั้งแต่สาวๆแล้วนะคะ ตั้งแต่เป็นสาวแรกรุ่นเลยนะคะ โอเลนี่ จนตอนนี้ก็เริ่มแก่แล้วนะคะ ก็ยังใช้โอเลอยู่นะคะ ซึ่งเป็นระยะเวลากว่า ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ ที่ใช้โอเลมาเนี่ย ก็ของเขาก็ใช้ดีนะคะ เกดก็ใช้ยี่ห้อนี้แหละค่ะมาตลอด ตอนนี้มาหายาสีฟันนะคะ ยาสีฟันเกดก็ใช้ยี่ห้อเซนโซไดนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนนี่เกดเป็นคนที่เสียวฟันมากๆเลยนะคะ ทานอะไรก็เสียวนะคะ ทานของเย็นๆนี่ยากมากๆค่ะ ทุกวันนี้ก็ยังยากอยู่แต่ว่าดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะนะคะ เกดใช้ยาสีฟันยี่ห้อเซนโซไดนี่ค่ะ คือช่วยได้เยอะเลยนะคะ ตอนนี้ก็มาหาขนมให้นิกกี้นะคะ นิกกี้ชอบมากค่ะ เบคอน strip เนี่ย นี่เลยนะคะ ถุงหนึ่งนี่ก็ สิบสามเหรียญเจ็ดสิบสองเซนต์นะคะ ซึ่งก็เขาก็จะกินได้อยู่ประมาณ สองอาทิตย์ สามอาทิตย์นะคะ แล้วแต่ว่าเกดให้เขานะคะ ปกติแล้ว daddy เขาจะไม่ค่อยให้ขนมเขาสักเท่าไหร่นะคะ ส่วนมากก็มีแต่เกดเป็นคนเอาขนมให้เขาค่ะ เดี๋ยวไปหาบิสกิตให้เขาอีกนะคะ นี่ค่ะ บิสกิตของโปรดของนิกกี้นะคะ Milk Bone นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นขนาดไซส์กลางนะคะ ปกติเกดจะซื้อเป็นขนาดไซส์ใหญ่นะคะ แต่ว่าวันนี้ไซส์ใหญ่ไม่มีกล่องใหญ่นะคะ เกดก็เลยเอาขนาดกลาง วอลมาร์ทนี่ลักษณะก็จะเหมือนโลตัสหรือบิ๊กซีแถวบ้านเรานั่นแหละนะคะ เพราะว่ามีทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะคะ อุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการนะคะ คือทั้งอาหารการกินคือมาที่เดียวได้ครบทุกอย่างนะคะ ตอนนี้มาหาดูผลไม้นะคะ นี่เป็นมะละกอสุก ถ้าถ้าเกิดว่าดิบๆนี่ก็ยังเอาไปตำส้มตำได้นะคะ แต่อันนี้เป็นมะละกอที่เขาใส่แก๊สมาแล้วนะคะ ก็เอาไปทานสุกค่ะ นี่ก็เป็นมะม่วงนะคะ มะม่วงที่นี่ก็จะมีอยู่ไม่กี่พันแล้วค่ะ อย่างที่เห็นนี่แหละนะคะ ก็ได้กินแค่มะม่วงพันนี้แหละค่ะ พันเดียวนะคะ ลูกหนึ่งก็อยู่ที่ยี่สิบกว่าบาทประมาณนี้แหละนะคะ อันนี้เป็นมะขามมาจากเมืองไทยเด้อพี่น้องจ๋า นี่มะขามเปรี้ยวนะคะ มาจากเมืองไทยเด้อนี่สามเหรียญสี่สิบแปดเซนต์ก็ประมาณร้อยกว่าบาทนะคะ อันนี้เป็นบักซีด้าพี่น้องจ๋า ฮูจักพอบักซีด้าขี้นกค่ะ นี่คือฝรั่งขี้นกนะคะ นี่มาจากเม็กซิโกนะคะ ก็เมื่อสมัยก่อนตอนเด็กๆนี่ชอบมากค่ะ ทุกวันนี้หายากนะคะ แถวบ้านนอกก็หายากค่ะ ผลไม้ที่นี่ไม่ค่อยจะสดสักเท่าไหร่นะคะ ก็มีอะไรก็ซื้อไปตามนั้นแหละนะคะ มะเขือเทศกล่องหนึ่งสองเหรียญเก้าสิบแปดเซนต์นะคะ ตอนนี้มาหาดูไก่สักตัวนะคะ ไก่ตัวนี้ก็ราคาไม่แพงนะคะ อยู่ที่สี่เหรียญกว่านะคะ อันนี้เป็นตัวเล็กสี่เหรียญเท่าไหร่ยี่สิบห้าเซนต์นะคะ ราคาก็ไม่แพงก็ร้อย ยี่สิบร้อยสามสิบกว่าบาทประมาณนี้แหละนะคะ อันนี้เป็นพวกเนื้อไก่ต่างๆที่เขาแพ็คมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ราคาก็ไม่ถือว่าแพงมากนะคะ ก็ยังคงเป็นราคาปกติทั่วไปอยู่นะคะ ผู้คนเขาก็เดินจับจ่ายกันเยอะอยู่นะคะ
ก็ของทั้งหมดทั้งมวลที่เกดซื้อมาในวันนี้นะคะ <laughs> เป็นเงินทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเหรียญเจ็ดสิบห้าเซนต์นะคะ ทั้งขนมของนิกกี้นะคะ ขนมนิกกี้นี่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็ หลังจากซื้อของเสร็จนะคะ เกดก็แวะไปส่งเงิน ส่งเงินเกดก็ส่งที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสของ Walmart นั่นแหละนะคะ ทุกครั้งเลย ที่ ค่าส่งนะคะเขาก็ชาร์จแปดเหรียญก็ประมาณสองร้อยสี่สิบกว่าบาทนะคะ แล้วก็ วันนี้ค่าเงินดอลลาร์นะคะ ก็ค่อนข้างแข็งตัวนะคะ ขนาดว่ามีเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นเศรษฐกิจของเราก็ไม่ค่อยที่จะดีนะคะ ทุกวันนี้แต่ว่าค่าเงินของเราก็ยังแข็งค่าอยู่นะคะ หนึ่งดอลลาร์วันนี้นะคะ ที่เกดส่งไปแลกได้ที่สามสิบเอ็ดบาทสี่สิบกว่าสตางค์นะคะ นี่ถือว่าถือว่าได้เยอะนะคะ เมื่อ สามสี่ เดือนที่แล้วนะคะ เงินลงอยู่ที่ยี่สิบแปดบาทกว่าๆเองนะคะ เวลาที่เกดส่งไปเมืองไทยได้แค่ยี่สิบแปดบาทกว่าๆเอง แต่ว่าขนาดว่าเหตุการณ์โรคทั้งโรคระบาดทั้งการประท้วงสารพัดอย่างนะคะ แต่ว่าค่าเงินของอเมริกาก็ยังคงแข็งตัวนะคะ เกดส่งไปวันนี้สามร้อยเหรียญแลกได้ที่ เก้าพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะ เดือนนี้เกดก็มีน้อยเกดก็ส่งน้อยนะคะ ถ้ามีมากก็ส่งมากกว่านี้ ก็ช่วงนี้งานก็มาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าเกดไม่ได้ทำที่ร้านอาหารเนาะก็ไม่มีงานรายได้เสริมจากตรงนั้น แล้วก็มีรายได้จากงานของเกดทางเดียว ตอนนี้สามีก็ไม่ได้ทำงานนะคะ ก็ได้กินเงินคนว่างงานนะคะ ตอนนี้ก็เลย รายได้ของเราก็ค่อนข้างหดหายไปเยอะเนาะเกดก็ส่งได้เท่าที่ทำได้นี่แหละนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้เกดก็คงต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าแฟนคลับทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมและติดตามทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจดีๆให้เกดด้วยดีเสมอมา ถ้าชอบคลิปเกดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็สำหรับเพื่อนใหม่นะคะ ที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็กด Subscribe แล้วก็กดที่กระดิ่งท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนในทุกๆวันกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ